ท่านเห็นด้วยหรือไม่กับการจัดตั้งศูนย์พัฒนาบริการทางวิชาชีพสภาเภสัชกรรม และท่านจะมีวิธีการดำเนินการหรือแนวทางการบริหารอย่างไร เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่สมาชิกส่วนรวมอย่างแท้จริง ในการดำเนินงานหรือกิจกรรมของศูนย์ครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญผู้แทนจากทีมมงคลนามเภสัชกรรมครับ
ครับ สวัสดีครับสมาชิกครับโดยหลักการนะครับ เรื่องการพัฒนาวิชาชีพเนี่ยก็เป็นบทบาทหน้าที่ของสภาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่ออกข้อบังคับนะครับนะเพื่อที่จะมุ่งเป้านะครับในการพัฒนาด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยอันนี้โดยหลักการเนี่ยก็ไม่ได้เป็น ที่จะขัดข้องนะครับแต่ถ้าที่เราไปศึกษาดูรายละเอียดนะครับในเรื่องของ ข้อบังคับนะครับนะก็คิดว่ามีความจำเป็นที่ต้องปรับปรุงนะครับในสาระหลายๆส่วนนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิธีการทำงานคือเนื่องจากว่าในข้อบังคับสภาของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ยาวนักนะครับนะก็เพียงแต่กำหนดว่ามีผู้อำนวยการแล้วก็มีอนุนะครับนะที่ผู้อำนวยการแต่งตั้งขึ้นนะครับนะแต่วิธีการทำงานเนี่ยไม่ได้ กำหนดรายละเอียดไว้แต่ว่าเพียงแต่บอกว่าการที่อนุนะครับจะทำอะไรในอำนาจหน้าที่นะครับตามข้อบังคับนี้เนี่ยจะต้องขอความเห็นชอบจากสภานะครับอันนี้ก็จะเห็นว่า โครงสร้างแล้วก็กระบวนการในการทำงานเนี่ยนะครับนะ จะต้องปรับปรุงว่าแล้วบทบาทของผู้อำนวยการนั้นจะทำอะไรนะครับนะในเมื่อมีศูนย์แล้วนะครับนะมีบทบาทอำนาจหน้าที่แล้วนะครับนะแต่ปรากฏว่าผู้อำนวยการเนี่ยบทบาท จะไปอยู่ที่อนุกรรมการนะครับนะอันนี้ประการที่1ประการที่2ก็คือเรื่องของอายุนะครับนะและการเข้าสู่ตำแหน่งนะครับรวมทั้งคุณสมบัติข้อห้ามนะครับนะเนื่องจากสภาเนี่ยมีวาระการมีวาระ3ปีนะครับแต่ว่าในข้อบังคับเนี่ยกำหนดให้ผู้อำนวยการเนี่ยมีวาระดำรงตำแหน่ง4ปีอันนี้มันก็จะทำให้มีประเด็นว่าถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการแล้วประสงค์นะครับจะมีการปรับปรุงนะครับนะ ผู้บริหารเนี่ยนะครับก็จะเป็นประเด็นนะครับครับก็โดยหลักการก็คือว่า เห็นด้วยที่จะมีการพัฒนาวิชาชีพนะครับแต่ว่ามีการปรับปรุงในรายละเอียดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับและลำดับถัดไปนะครับผู้แทนจากทีมเปลี่ยนให้แกร่ง Next ครับเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับการจัดตั้งศูนย์พัฒนาบริการทางวิชาชีพเนี่ยจริงๆสภาให้ความสำคัญนะคะเพราะว่าในการที่เราตั้งณจุดแรกเนี่ยจริงๆแล้วเราตั้งเป็นคณะอนุกรรมการนะคะแต่พอเมื่อเราทำงานไปด้วยความที่ร้านยาเข้าหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะในหลายๆบริการเป็นอย่างมากนะคะมันจึงเกิดบทบาทหน้าที่ที่สำคัญนะคะไม่เฉพาะแต่ในเรื่องของร้านยายังรวมถึงเรื่องของการพัฒนาวิชาชีพในด้านของเภสัชกรโรงพยาบาลแล้วยังมีมิติวิชาชีพในด้านอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามานะคะดังนั้นคณะกรรมการในวาระที่ 11 ได้มีการ อภิปรายในเรื่องนี้นะคะแล้วก็เห็นควรให้มีการจัดตั้งขึ้นมาเพื่อให้เป็นศูนย์การที่เป็นศูนย์เนี่ยมันจะเกิดความยั่งยืนของการทำงานเพราะว่าในการทำงานของศูนย์พัฒนาบริการทางวิชาชีพที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมันมีการเชื่อมประสานกับองค์กรต่างๆมากมายในฐานะที่เป็นตัวแทนนะคะแล้วก็มีการแก้ปัญหานะคะให้กับวิชาชีพของเราโดยเฉพาะในระยะนี้ก็คือเรื่องของร้านยานะคะแล้วก็ในระยะต่อไปที่ทำเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของโรงพยาบาลนะคะจะเห็นว่าบทบาทหน้าที่เนี่ยมันเยอะแต่ถ้าในอนาคตเนี่ยเราไม่ได้จัดตั้งเรื่องของข้อบังคับขึ้นมาเพื่อให้เป็นศูนย์เพื่อให้เกิดความยั่งยืนเนี่ยนะคะคณะกรรมการสภาเพียงหนึ่งท่านมิสามารถจะทำให้บทบาทตัวนี้ค่ะสำเร็จได้นะคะดังนั้นในการที่ทำเป็นข้อบังคับไม่ได้ยึดที่ตัวบุคคลนะคะการที่เราจะตั้งศูนย์ขึ้นมาเนี่ยในสุดท้ายเนี่ยคณะกรรมการสภาจะต้องตั้งคุณสมบัติของผู้อำนวยการขึ้นมาด้วยนะคะแล้วก็ มีการจัดตั้งขึ้นมาหรือเลือกตั้งขึ้นมานะคะเพื่อให้บริหารจัดการในส่วนนี้และทำงานประสานกับ วิชาชีพต่างๆนะคะรวมถึงการประสานกับกรรมการสภาเช่นเดียวกันยังไงก็ตามก็ยังอยู่ภายใต้สภาเภสัชกรรมนะคะเช่นเดียวกับวิทยาลัยต่างๆนะคะหรือสรรนะคะที่มี organization เนี่ยที่ชัดเจนขึ้นมาค่ะอันนี้ก็คือทำเพื่อวิชาชีพของเราค่ะ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ และลำดับถัดไปนะครับ ผู้แทนจากทีม AI Pro ครับเรียนเชิญครับ
ครับผมเห็นด้วยว่าการพัฒนามันต้องมีเจ้าภาพและ เพื่อความยั่งยืนเนาะ แต่ผมมี ข้อเสนอแนะอยู่2ประเด็นเนาะ คือจากข้อบังคับข้อ2ข้อบังคับ2ข้อ2ตาม ข้อ8ให้กรรมการแต่งตั้งผู้อำนวยการเพื่อดำเนินการนะครับ ให้กรรมการแต่งตั้งผู้อำนวยการเพื่อดำเนินการประเด็นคือ ยกตัวอย่างนะครับการแต่งตั้งผู้อำนวยการเนี่ย ในข้อบังคับสภาเภสัชกรรมว่าด้วยวิทยาลัยคุ้มครองผู้บริโภคข้อ12วรรค2ที่กำหนดว่าให้คณะกรรมการแต่งตั้งสมาชิกสามัญซึ่งสมัครเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยและได้รับเลือกด้วยคะแนนสูงสุด โดย สามัญสมาชิกทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ยุติธรรมในการแต่งตั้งและเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้บุคคลต่างๆเข้าทำหน้าที่ผู้อำนวยการนะครับแต่ว่าข้อบังคับสภาเภสัชกรรมที่ประกาศนี้ กรรมการเป็นคนแต่งตั้งครับซึ่งมันผมว่ามันแนวทางมันต่างไปเนาะครับ แล้วก็ข้อ3ตามข้อ14นะครับศูนย์พัฒนาการบริการทางวิชาชีพเภสัชกรรมมีรายได้ดังนี้วงเล็บ5ตรงรายได้อื่นๆ ประเด็นคือ รายได้ของศูนย์ควรอยู่ในกรอบที่พระราชบัญญัติวิชาชีพเภสัชกรรมกำหนดไว้คือมาตรา10วงเล็บ1ถึงวงเล็บ5ซึ่งไม่ได้บัญญัติให้มีรายได้อื่นๆ ดังนั้นการออกข้อบังคับสภาเภสัชกรรมควรอยู่ในกรอบที่ พระราชบัญญัติวิชาชีพเภสัชกรรมกำหนดไว้ผมจึงเสนอว่าจริงๆแล้ว ข้อบังคับนี้ ควรแก้ครับขอบคุณครับ